คลิปสั้นๆของแม่ยายเหรียญครับพี่น้องของยายทองเหรียญนะครับ แม่บ้านเพิ่นทายส่งมาให้ เพิ่นแวะมาหาผมนี่ละ ถามว่าผมไปไส ผมบ่ได้อยู่ครับ มาธุระหนองคายได้สองสามมื้อแล้วนะครับ สายันวันลุงไปหับ สิพานไปธุระอยู่ชัยภูมิอีกวันเสาร์นี้นะครับกลับเข้าบ้านกับประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์พุ่นละ เอา เจอผู้ใดกะ ขอน้ำผู้นั้นเด้อไม่ใช่เหรียญเจ้า <laughs> กลับแล้ววะที่เนี่ยกลับแล้วกลับแล้วเอาไปยาย เดี๋ยวค่อยเจอกัน ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งคลิป รักต่างวัย เฒ่าจริงๆเมียเฮา <laughs> ยังก็
เฒ่าเฒ่าเทเนาะเมียเฮาเอ้ยเอ้ยเฒ่าเทเนาะเมียเฮาเฒ่าอีหลีอีหลอ
เออ
เฒ่าพ่อวอแพ่แม่เมียเฒ่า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 
เสียใจบ่ที่เพิ่นว่าเมียเฒ่าเจ้าเสียใจบ่ใช่
บ่
เพราะว่าเจ้าฮู้ว่าเพิ่นฮักเราเพิ่นฮักเจ้าฮักอยู่เนาะเอาขอบคุณหลายๆครับ
เอาว่าเป็นยังครับ
เอาไว้สำนีพี่น้องครับขอบคุณหลาย
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับท่านผู้ชม
เฮฮากับคู่รักครับรักต่างวัยครับของตู่โยงครับยายทองเหรียญโอ้ยอยากเห็นภาพหอมหอมสิหอมติ
อืมกอดแล้ว
สิหอมแก้มเพิ่นบ่ยายเจ้า คือว่าสิหอม
ขอกอด <laughs> ว่าขอกอด
เออขอกอด ขอกอดสักคืนควันยืนพี่ตายบ่ว่า
พูดอะ
หมอจูเจ้า
เสียงเพลง
ดอกนา <laughs> ครับขอบคุณพี่น้อง
เอาละ
เอฟ ซี ทุกท่านที่อ่าที่กดติดตามช่องของอาจารย์คมเคียวขอบคุณหลายเด้อครับเอาอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนไปแล้วครับ
อ่า
อ่าสวัสดีครับ
ครับผม